JPMorgan Chase ประกาศโครงการยักษ์ชื่อ Security and Resiliency Initiative มูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม โดยจัดสรร หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ เพื่อใช้ลงทุนโดยตรงใน สี่ กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีกลยุทธ์หลักได้แก่ หนึ่ง ควอนตัมคอมพิวติ้ง สอง กลาโหมและอวกาศ สาม พลังงานอิสระ สี่ ปัญญาประดิษฐ์ โครงการนี้อยู่ภายใต้แนวคิด เทคโนโลยีล้ำยุค และยุทธศาสตร์ ซึ่งทันทีที่มีข่าวออกมาก็ทำให้หุ้นกลุ่มควอนตัมคอมพิวติ้งพุ่งแรงทั่วตลาดเลยนะครับ คำกล่าวจาก ซี อี โอ เจมี่ ไซมอน เขาบอกว่าเราปล่อยให้สหรัฐพึ่งพาแหล่งทรัพยากร แร่ธาตุ และการผลิตจากต่างประเทศมากเกินไป ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ เราต้องฟื้นคืนความสามารถด้านเทคโนโลยีเชิงยุทธศาสตร์ ให้กลับมาอยู่ในมือเราเอง ตลาดมองการลงทุนครั้งนี้ว่าเป็นสัญญาณสำคัญว่าเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวติ้งกำลังกลายเป็นหัวใจของความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หุ้นตัวที่หนึ่งนะครับที่ได้อานิสงส์จากการลงทุนครั้งนี้ ก็คือ D-Wave Quantum D-Wave กลายเป็นดาวเด่นที่สุดในปีนี้ โดยราคาหุ้นพุ่งกว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี เบื้องหลังความสำเร็จมาจากการทำประชาสัมพันธ์เชิงรุก และความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีควอนตัมจริงๆ D-Wave ใช้ราคาหุ้นที่พุ่งขึ้น สร้างวงจรบวก โดยออกหุ้นเพิ่มทุนแบบ at the market ทำให้บริษัทมีเงินสดในงบดุลสูงถึง แปดร้อยสิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ ในไตรมาส สอง แม้จะขาดทุนจากกระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow สามสิบห้าจุดแปดแปด ล้านดอลลาร์ แต่มีการระดมทุนเข้ามา หกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว ซึ่งมากกว่าช่วงไตรมาสหนึ่งหลายเท่า สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะมีการไดลูทหุ้น หรือเพิ่มจำนวนหุ้นในตลาด แต่ราคาหุ้นกลับพุ่งต่อเนื่อง เพราะนักลงทุนมองว่าเงินสดที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้บริษัทมีศักยภาพในการวิจัย และพัฒนาควอนตัมในระยะยาว ตัวที่สองนะครับ Rigetti Computing Rigetti ไม่ได้เน้นออกสื่อมากนัก แต่กลับกลายเป็นหุ้นร้อนแรงอันดับสองในกลุ่มนี้ โดยราคาหุ้นเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียว และกว่า สี่พันแปดร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบปี จุดแข็งของ Rigetti คือ มีพันธมิตรเชิงกลยุทธ์หลายราย ล่าสุดได้คำสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ควอนตัม สอง เครื่อง มูลค่า ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ และสัญญาวิจัยกับกองทัพอากาศสหรัฐอีก ห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า Rigetti เปิดตัวระบบควอนตัม Cepheus วัน ขนาด สามสิบหก คิวบิต และตั้งเป้าเปิดตัวระบบมากกว่า หนึ่งร้อย คิวบิต ภายในสิ้นปีนี้ สาม ไอ โอ เอ็น คิว IonQ ถือเป็นยักษ์ใหญ่แห่งควอนตัมคอมพิวติ้งที่มีชื่อเสียงอยู่ก่อนแล้ว จึงไม่ได้พุ่งแรงเท่าหุ้นเล็ก โดยในรอบปีราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเพียง สี่ร้อยจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ยังเป็นบริษัทควอนตัมเพียวเพย์ที่ใหญ่ที่สุดในตลาด ด้วยมูลค่าตลาด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ จุดเด่นของ IonQ คือมีพันธมิตรระดับโลก เช่น General Dynamics สำหรับด้านรัฐบาลและกลาโหม Hyundai Motor เอ ดับเบิลยู เอส Nvidia IonQ ยังเป็นบริษัทเดียวที่มีฮาร์ดแวร์ควอนตัมเชื่อมต่อกับทุกคลาวด์หลักทั่วโลก รวมถึงทุกภาษาโปรแกรมควอนตัมและชุดพัฒนา ล่าสุด IonQ ยังได้แต่งตั้งมาโค พิสโตยา อดีตหัวหน้าฝ่ายวิจัยประยุกต์ของ JPMorgan มาเป็นรองประธานอาวุโส ฝ่ายความสัมพันธ์อุตสาหกรรม ซึ่งอาจเปิดทางให้บริษัทได้รับเงินลงทุนจาก JPMorgan โดยตรงในอนาคต สรุปภาพรวมนะครับ JPMorgan กำลังผลักดันเทคโนโลยีควอนตัม เอ ไอ พลังงานกลาโหม ให้เป็นแกนหลักแห่งอนาคตของสหรัฐ หุ้น คิว บี ที เอส อาร์ จี ที ไอ และ IonQ จึงเป็นสามม้าศึกแห่งควอนตัมที่ได้รับแรงหนุนเต็มๆ จากเม็ดเงินลงทุนมหาศาลนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ